เซียนหยุน อย่าไป เซียนหยุนอย่าไปเซียนหยุนอย่าไป
หลิงเซียว เมื่อไหร่เจ้าถึงจะจำข้าได้ เห็นเจ้าโศกเศร้าแบบนี้ต้องโทษโชคชะตาที่ทำให้เราพบกันแต่กลับไม่ให้เราได้ครองรักกัน
เซียนหยุน เจ้ากลับมาแล้ว
หลิงเซียวเจ้าจำข้าได้แล้วเหรอ
จะมาได้ยังไง สือเกิ้ล
ฮะ
คารวะองค์ชาย
เจ้าทำงานยังไง ตำหนักรุ่ยเต๋อปล่อยให้คนเข้าออกตามใจได้ยังไง
แม่นางโรซีมาแทนท่านอ๋องน้อยเพื่อรายงานอาการของฮ่องเต้ เห็นอาการปวดหัวท่านกำเริบก็เลยบุกเข้ามาในห้องบรรทม
พูดถึงปวดหัวเจ้าชอบเปิดหน้าต่างแล้วนอนอยู่ข้างๆแบบนี้ถูกลมพัดแบบนี้จะไม่ปวดหัวได้ยังไงวันหลังเจ้าอย่าเปิดหน้าต่างอีกได้ยินไหมนี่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  เจ้าโตขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่เชื่อฟังกันเลยฮะดื้อเกินไปแล้วนะห้ามเปิดหน้าต่าง นี่นี่
นี่ปล่อยข้านะ
เจ้าปวดหัวก็เพราะเจ้าชอบตากลมหนาว เจ้าก้อนหินใหญ่ทึ่มเจ้าก้อนหินเหม็นเจ้าก้อนหินเน่าต่ำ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 ช้าที่สุด
ออกไป
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง